สาระสำคัญมาตรา สิบสาม ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีเนื้อหาเรื่องการเลือกตั้งทั่วไปให้พรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครแจ้งรายชื่อบุคคลซึ่งพรรคการเมืองนั้นมีมติว่าจะเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่เกินสามรายชื่อก่อนปิดการรับสมัครเลือกตั้งพร้อมกำหนดคุณสมบัติไว้ในมาตรา สิบสี่ ว่าผู้ได้รับการเสนอชื่อต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามที่จะเป็นรัฐมนตรีตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ประเด็นการถือหุ้นสื่อของพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลเป็นลักษณะต้องห้ามมิให้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถูกระบุไว้ทั้งในกฎหมายเลือกตั้งสสมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บสาม เป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆซึ่งสอดรับกับรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามที่เป็นข้อความเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีกำกับไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อีกว่าต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา เก้าสิบแปด พิเคราะห์การร้องเรื่องคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลจึงมีเจตนาให้พิธาหลุดออกจากเส้นทางสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นที่ตั้งและยังเล็งเห็นผลไปถึงการล้มกระดานพรรคก้าวไกลเพราะหัวหน้าพรรคซึ่งต้องเซ็นอนุมัติผู้สมัครขาดคุณสมบัติมาตั้งแต่ต้นและอาจจะมีผลย้อนหลังไปถึงการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่ก็ยังเป็นข้อสงสัยว่าทำไมจึงปล่อยระยะเวลาผ่านมาถึง สี่ ปี รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กำหนดให้สภาเลือกนายกรัฐมนตรีจากผู้ได้รับการเสนอชื่อตามมาตรา แปดสิบแปด เท่านั้นแม้บทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง จะมีทางออกไว้สำหรับคนนอกแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องได้รับฉันทามติ สองในสาม ของสมาชิกรัฐสภาขณะที่การเจรจาจัดตั้งรัฐบาลยังติดอยู่ที่ตำแหน่งประธานสภาและเสียงจากสวยังไม่ confirm ว่าจะโหวตให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่มีข่าวว่ากกต.จะรับรองผลการเลือกตั้งต้นเดือนมิถุนาซึ่งอาจเป็นห้วงเวลาเดียวกับที่กกต.จะตัดสินใจว่าเรื่องร้องเรียนหุ้นสื่อของพิธามีมูลพอที่จะส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาหรือไม่ หลังกกต.รับรองผลการเลือกตั้งได้ร้อยละเก้าสิบห้ารัฐธรรมนูญกำหนดว่าให้เรียกประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีภายใน สิบห้า วันมีคำถามว่าหากเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่กกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเส้นทางสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของพิธาจะยุติลงหรือไม่ หรืออยู่ในเงื่อนไขที่พรรคเพื่อไทยตอกย้ำเสมอมาว่าจะสนับสนุนพิธาจนกว่าจะสุดทาง
ผมยินดีถ้าพรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลและรัฐบาลร่วมชุดนี้เดินหน้าผลักดันตั้งรัฐบาลแล้วทำนโยบายเพื่อประชาชนผมสนับสนุนครับแต่ต้องไปด้วยการมีเกียรติและศักดิ์ศรีแต่วันใดถ้าเขาลดเกียรติของพวกเราแฟนคลับแล้วก็พรรคเราก็ควรจะถอนตัวออกมาครับ